เอาครับผมแล้ว 4 ทีมอย่างนี้ติด top ครับบารมีเสื้อผมเองฮะ
แต่ว่าก็ตีกันเป็นสิบส่วนเลยผมแล้วเราท็อปซีเกตหายไป 5 คนตรงนี้ครับโดนนั้นสต็อปตัดไปครับสต็อปโดนคิว FW นั่นเอง
นะผมนะผมไม่อยากจะขิงว่าผมใส่เสื้อมาฟอร์มในดีฮะลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม
เอาแล้ว
Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัยมีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มาครับผมเข้าสู่เกมที่ 2อาจจะได้ยินเสียงแฟนพี่ซันที่อยู่ตรงนี้นะ
ลายตรงนี้มาเกมที่สอง ใช่ครับ
สีแดงช้ำเพราะบาปมันมีอะไรที่ฉันไม่ผิด
ฮะพี่ซันขอโทษด้วยนะ ครับแฟนพี่เสียงดังเกิน ขอโทษขอโทษขอโทษเขา stream อยู่เหมือนกัน
คนใจถูกไหม
นะครับเขา stream อยู่เหมือนกันขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
เยอะด้วยตรงนี้เยอะแบบเยอะเลย
นะครับผมขอโทษด้วยครับ
ติดใจมากับผมตรงนี้นะ <laughs> เสียงต้องเขินนิดนึง
ยังไงสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนครับ
ใช่
<laughs> เสียงต้องเขินนิดนึง
แฟนพี่เสียงดังจัง
ดูเรื่องทางการบินนะจากบนลงล่างตรงนี้แล้วไปตัดบริเวณทางขวาของเกาะครับอุ้ยมี
เสียงดังมากเลยปะ แฟนพี่ซันโดนงูกัดเปล่าเสียงโคตรดังเอา
ทีมเลือกที่จะลงในเกาะที่3เยอะเหมือนกันนะ เซ็นทรัลไฟบิดตรงนี้รัมเบอร์มิลครับลงกันอยู่ 3 ทีมฮะ
CGD ครับผมนะลงเรื่อยครับผมนะ
เกาะที่ 2งานแจ่มใส
สวยงามสวยงามไม่มีใครลงกับเรา
ใช่ครับแล้วก็พื้นที่ 3
เฮ้ยช้อนซะด้วยตรงนี้นะ
สบายใจได้สบายใจได้
ถ้าเกิดเป็น KLG นี่ไปโมดเฮาแล้วนะไม่ว่าจะเส้นทางบินไปโมดเฮาอย่างเดียว
ผมยังไม่เห็นตารางคะแนนแล้วเนี่ยไม่รู้ตารางคะแนนมันจะมาตอนไหนอะ
ถึงได้นะตรงนี้ ฝั่งซ้ายเงียบจัดเลยครับผมลายเครื่องบินตรงนี้คือลายเครื่องบินเริ่มสวยเลยครับ
ปกติเดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงหน้าจอใช่ไหมเดี๋ยวเราถ่ายแล้วเราเปิดโหวตแล้วกันนะ
แล้วถ้าเกิดใครเห็นสนามไหนที่มันมีโครโนกลางเยอะๆแบบนี้ท่านผู้ชม
งั้นขอ top 3 แล้วกันโอ้แล้วอีโวตลงทางด้านของโอ้โหบราซิเลีย
มันคือการที่เขาปะทะกันแล้วนะ
เอาว่าอีโวตครับแชมป์เกมแรกไปนะฮะเกมนี้ตึง
อีโวตถอยออกมาจากบริเวณตรงนี้ 3 ตีด้วยกันโอ้โห
สรุปไปสัมภาษณ์เดอะเกตเมื่อกี้
จัดเลย นะฮะ
มือลั่นครับผม
อ๋อกดพลาด
ครับ
แล้วนี่ผมนะตารางคะแนนเราอยู่อันดับที่2
นี่ฮะตารางคะแนนเด้งขึ้นมาแล้วครับ
20 คะแนนจาก
ครับผม
EVOS นั่นเองครับ CG ครับไม่แปลกใจเลย
อันดับ 1ครับ EVOS Esports 20 คะแนนอันดับที่ 2 CGGG ฮะ
ว่าทำไมถึงขึ้นมาที่ 2คะแนนเยอะมากเกมที่ผ่านมาตรงนั้นนั่นเองครับต่อให้อันดับจะตกไม่ติด top 3 อะไรยังไงก็ตาม
แสดงว่า kill เรามีเยอะครับผมนะอันดับที่2 14คะแนนไปครับ
แต่เขาคือเยอะมาก
อันดับที่3 เป็นเจิดซ่าคิวอันดับที่4 เป็นไมเซ็ตอันดับที่5 เป็น
แล้วคะแนนห่างจากอีโวแค่ 20 คะแนนถือว่าทำได้ดีมากๆ
FW แล้วก็นี่ฮะ 6 7 8 9 10 11 12ก็เรียงตามนี้เลยครับ
เจอซ่าคิวตามมาเป็นที่ 33 คะแนนครับแล้วปิดโตเกมมิ่งกับ UGX ไม่ได้คะแนนเลย
ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเปิดโหวตกันเลยมาว่าทีมไหนจะได้อันดับที่
คือปิ่นโตนี่ ตอนนี้นี่ลำบาก
ครับ
1ประจำวันนี้นะครับ
คือก่อนหน้านี้นี่ฟอร์มอย่างแจ่มเลยพอมาอย่างนี้ปุ๊บครับผมต้องเอาแล้วเกมนี้ต้องเอาให้ได้
ทีมไหน จะได้คะแนนเยอะที่สุด
คือทุกเกมของปิ่นโตตอนนี้ต้องติดน่าจะต้อง top 4 top 5เลยด้วยซ้ำ
คือทุกเกมตอนนี้ของปิ่นโตไม่ควรต่ำกว่า12
ทุกคนสามารถจิ้มได้ที่หน้าจอเลยนะครับผม 1อ่ะ EVOS ครับ 2 CGGG
ต้องเก็บให้ได้ในขนาดนั้นเลยไมเซก็ตามมาติดๆครับรวมถึงทางด้านซาซาท็อปซีเครตด้วย
นะครับ 3วันนี้เจิดซ่าคิวนะที่ฟอร์มดีนะ
PC นี่ไปอยู่อันดับที่ลึกเหมือนกันนะ PC อยู่อันดับที่10เลยนะ 3คะแนนครับ
เจิดซ่าคิว JE เป็น JZ แล้วกันนะ
ใช่ครับก็คือมันก็จะทิ้งลงไปคือหลักหน่วยกับหลักสิบไปแล้วตอนนี้
แล้วก็4 ทีมอื่น นะครับทีมอื่น
ถูกต้องฮะ
นอกเหนือจากนี้
แต่ยังสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาได้อยู่
ลองโหวตดูครับผมลองโหวตดูฮะ
ขอแค่เกมเดียวขอบูย่าเดียวเท่านั้น
ห้ามโกงนะเลือกแล้วเลือกเลยครับผมนะห้ามเปลี่ยนผลโหวตนะครับผมนะเรามาดูกันว่าหลังจากจบ4 เกม
เบคอนไทม์ครับนี่คือทีมที่ผมเลือกที่จะเจิมในวันนี้นะ
ทุกคนโหวตถูกไหม
ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ
นะครับผมนะเริ่มโหวตกันตรงนี้ครับเริ่ม
เป็นสีสันเป็นกิมมิคของรายการไปตรงนี้ก็
นะครับผมนะใครที่โหวตไม่ขึ้นก็เลือกในใจมาหรือก็พูดออกเสียงมา
ผมว่ารู้สึก
เราให้ผู้ชมสามารถที่จะทายร่วมกับเราได้ด้วย
แล้วก็คือเราเลือกแล้วห้ามเปลี่ยนใจ นะครับผมนะห้ามโกงห้ามโกงนะ
ช่วยเจิมได้
ช่วยเจิมได้มันเป็นแค่การที่แบบ
นะฮะ
ลองเดากันดูเล่นๆ
อีโวตลงเพราะว่าลายเครื่อง
ครับ
1ใน 12 ให้คุณ
บินโอเค
ตอนนี้ผมยังไม่เคยถูกเลยคุณซีน่าถูกไปแล้วหนึ่ง
ครับ
ใช่เหรอ
พี่เมฆเคยถูกไปแล้วหนึ่ง ผมยังไม่เคยถูกเลยนะผมเดามาตั้งแต่ซีซั่นที่2
ครับ
ครับ
<laughs> ก็ผมตรงนี้ผมบอกเลย มาดูเบคอนกันก่อนครับ เกมเมื่อสักครู่นี่ ท ไม่ใช่ช็อตเบคอนไปเจอกับอีโวตรงนั้นนะ อาจจะได้เล่นยาวๆอยู่
ครับผม
แล้วตรงนี้ครับยังคงลงที่
จำชื่อผมไว้นะครับผมลูกผู้ชายพอ
เดิมครับสำหรับเบคอนก็คือคาเทเลียนั่นเอง
ย้ายกล้องหน่อยเอาได้
ต้องหาดูตรงนี้ครับบริเวณที่
ได้
เป็นจุดที่ลงกันเยอะเหมือนนะเพราะช่วงหลังๆเกาะมันบีบมาเกาะตรงกลางบ่อยนะครับ
แป๊บนะ พี่ซันมีกล้องหลายอันด้วยประเด็นอะ
อยู่ในเฟสการฟาร์มกันอยู่ครับหลายๆทีมเนี่ยพอลายเครื่องบินเป็นอย่างนี้ปุ๊บดูจะเลี่ยงการปะทะกันไปเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะนี่พี่ซันสามารถมี2 คนได้ นะฮะปิดกล้องก่อน จะไป
พอเห็นลายการบินเริ่มที่จะเอ้ยไม่ใช่แล้วเลี่ยงดีกว่า
ครับผม
ไม่สู้ดีกว่า ไปดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ถอยดีกว่า
ครับผม
ปอนก๊อตนะเมื่อสักครู่แกไปเสียกับเพลโซนไปนะเซเวียหลังๆผมรู้สึกว่าเซเวียเล่น safe มากๆไม่ว่าจะเจอแผนที่ไหนตีอะไรแกจะ
ครับ
safe ก่อนตลอดไม่ค่อยเปิดการปะทะด้วย
ดูจากเกมเมื่อกี้ก็ได้ยอมจุ่มหมอกไปนะเพื่อน
อุ้ยเห็นคน
ขอบคุณ10ดวงครับผมปิโตสู้ๆครับ
เจสันเห็นคนนะเมื่อกี้ไวๆเลยครับน่าจะเป็นตี้เบอร์12 ที่เพิ่งวิ่งมา
สู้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 ปิโตเกมมิ่งครับ
นี่คือทีมที่พี่เมฆเจอไหมครับเนี่ย
สู้สู้สู้
เจอซ่าคิว
ครับผม
ครับ
เจอโดยไม่พูด <laughs> เจอโดยไม่ถามไม่ถ่ายนะ
ครับผม คุณเจอซ่าคิวตอนนี้เขาอยู่อันดับตารางคะแนนดีเหมือนกันนะครับ
ขอโทษครับ
มาเหมือนกันนะเจอซ่าตรงนี้
อยู่ทางด้านของที่33คะแนนนะคุณแล้วเป็นรองจาก CGGG แค่คะแนนเดียว
ครับผม
ครับผม
เท่ากับว่าตรงนี้นี่ไปเจอซ่าไป CG ไปเบคอนนะ
ครับ
ไม่มีใครเจออีโวเหมือนกันนะทั้งที่แบบว่าคว้าไปเยอะพอสมควรสำหรับแผนที่นี้
ครับผม เดี๋ยวแผนที่หน้าค่อยว่ากันอีโว
โอ้โหแล้ววงอย่างนี้ครับ
<laughs> แผนที่หน้านี่คือเล็งเป้าไปที่อีโวเลยนะ
ก่อนสวัสดีอีโวครับผม
วงถ้ามันจบกลางเนี่ยเราเล่นยากนะ
ครับผม อ้างจากสถิติเอาไว้ก่อนผู้ชายคนนี้
สำหรับ CGG ผมนะเวลามันจบตรงกลางเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เราลงขวาแบบขวาสุดเลยนะครับสำหรับ CGG นะ
โอ้แล้วโมทเฮานี่เป็นบูโซนด้วยนะครับซาซาท็อปซีเครตเนี่ยจะฟาร์มเสร็จแล้วด้วยแล้วไม่มีใครไปฟาร์มแย่งกับเขาแบบนี้
พอวงมันจบกลางเราจะเข้าวงยากและเรามักจะ
ทรัพยากรน่าจะเยอะเลยนะซาซาท็อปซีเครต
ตาย
รอจังหวะปะทะเดียวส่วนบริเวณตรงนี้เบคอนไทม์ครับ
นะครับเราติด top น้อยมากครับผมนะถ้าเกิดว่าวงเป็นแบบนี้นะ
เล็กปะทะกับตี้เบอร์ 6 อย่างนิวเจนแล้วแรมซี่อยู่ในห้องขวากลางโคโนมาก่อนเข้าไปตรงนี้ด้วยรีเทิร์นครับ
พี่จันไม่ได้อยากปากเสียหรอกแต่จริงๆนะ แล้วตรงนี้ครับผมนะแรมซี่จากนิวเจเนครับผมนะน็อกข้างหน้าของป๊อปเบคอนทาเป็นรีเทิร์นครับ
จังหวะที่ไปชาร์จรีเทิร์นไม่ได้กลางอะไรเลยฮะแรมซี่รูด MP40 กลับมาพริบตาเดียวรีเทิร์นหายไป
เอาครับผม
ยังดีที่ชุบกลับมาได้ตรงนี้คุณตา
แล้วบุกเข้ามาต่อ
ใครแชมป์ครับตอนเกมที่แล้วเป็น EVO แล้วตรงนี้ผม
เพื่อน NGX ที่เหลือไปไหนครับ
โอ้แล้วเรียบร้อยแคสเปอร์
นะแคสเปอร์น็อกครับผมแล้วรีเทิร์นอีกรอบหนึ่งครับเอาครับผมนิวเจเอ็กตอนนี้เหมือนจะได้เปรียบเรื่องคนครับ 3-2ครับตรงนี้
โอ้โห อุ้ยอะไรกันเนี่ยซัมเอลไปเก็บเอเลนมาเอเลนไปเก็บแคสเปอร์มาจังหวะนี้ซัมเอลเปลี่ยนเป็นปืนโค้ ปืนโค้มารอลูกตรงนี้เก็บเข้าไปใส่ทางหน้ารีเทิร์นเสียไปก่อนแคสเปอร์น็อกดาวน์ไปหนึ่งคนก็จริงแต่ว่าแกตามไปเก็บคิวทิ้งซัมเอลได้แอนเลนด้วย
ยังไงครับผมนะแล้วซ้ำรีเทิร์นแล้วก็เก็บงานตรงนี้เรียบร้อยครับและไม่เสียใครครับเพราะชุบได้
ผมบอกเลยว่าตาหน้าคุณไลฟ์ซัมเอลแล้ว
ด้วยความที่ป๊อปอาจจะมาแค่ 2 คนครับ
เนี่ยผมบอกแล้วว่าอย่าจะผิดหวังแคสเปอร์ตามมาเป่านิกกี้เรียบร้อยอะ
โอ้โหป๊อป
ครับผม
โอ้โห
ขึ้นมาแค่
ยังเหลือ
หายไป
2 คนครับผมนะแล้ว
อยู่ยังเหลืออยู่ตรงนี้
เหลือใคร
ทางด้านของ นิวเจเอ็กเหลือกัน 4 คนอยู่กัน 4คนนะ
รีบวิ่งให้เขายิงเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆก่อนตรงนี้นะ
นี่ครับปิโตเกมมิ่งครับ
อาจจะลากไปติด
โอ้โห
top 3 ของทีได้นะ
คือจังหวะที่ขึ้นไปชาร์จจังหวะแรกอ่ะคือเขาเตรียมรอรับอยู่แล้วด้วยโคโนแต่ตัวรีเทิร์นอ่ะไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่
ครับผม
คือต้องยอมรับจริงว่าจังหวะส่วนตรงนั้นทำได้ดีถ้ากลับกันถ้ารีเทิร์นทำได้อ่ะ NGX อ่ะอีก3คนต้องล่าถอยทันทีเลย
ครับ
แต่การว่าเบคอนทำไม่ได้
พอเขาห้อยหน้าไว้คนเดียวเลยครับคือถ้าเป็นปกติไม่มีโคโนเนี่ยเข้าไปยิงตรงนั้นเนี่ยมันจะสามารถฉากมาหลบกำแพงได้
ครับ
แต่ว่าตัวของฝั่งตรงข้ามเขาไม่ฉากเลยคือกลางโคโนแล้วยิงสวนแล้วรีเทิร์นไม่ได้ตั้งตัวด้วยจังหวะ
แล้วพอน็อกตรงนู้นก็ไม่ฝืนด้วยในการที่กลางไอวอลต่อด้วยก็ไม่ซ้ำไม่อะไรทั้งสิ้นครับผมถือว่าตัดสินใจดีเฉียบคมมาก
สดไหมครับสดครับ ก็มาดิหยอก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  หมายถึง stream สดใช่ไหมไลฟ์สด
เล่นได้ดีครับแล้วทำให้ตอนนี้เพคอนไทม์น่าจะหายไป 3คนเหลือคนเดียวอะไรครับ
เป็นเพราะพี่ใส่เสื้อ CGG วงเลยไม่สวยใช่ไหม
ครับผม
ไม่เอาแล้วนะ
ฮะ
เกมหน้าไม่บอกแล้วเนี่ย
นี่วงไม่สวยผมก็ผิดใช่ไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคนดูอ่ะ
มันเป็นการเอาเล่นๆเฉยๆคุณ
ปากผมมาเป็นสีตลอดเลย
คนดูชอบเป็นอย่างเงี้ย
ครับผมสีอะไร
สีแดง
ใส่เสื้อก็ผิดไม่ใส่ก็ผิด
โดเบคอนลุย
นะฮะขอบคุณ20ดาวนะครับผมจากอภิชาติครับ
น้ำลายก็ใส่แล้วนะ
PC ตรงนี้ครับรถเหงาแล้วลงแบบนั้นนะนี่เข้าทางเต็มๆจริงๆกลางโคโนได้แต่มันอยู่ไม่ยั้งไม่ยืนไม่ยมเนี่ยแล้วจัสตินแกรูดมาตรงนี้ไล่ตามไปแต่ว่าไม่แม่นเท่าไหร่แล้วกล้าหลบไปเล่นบริเวณหลังหินก้อนใหญ่ได้
เอาจากอภิชัยขอบคุณครับอภิราชัยขอบคุณครับแหมกว่าจะอ่านถูก 3รอบ ครับผมนะ MS ตรงนี้ผมไมเซตเจอได้ของเพนซิลเพเซ
โอ้โหเอาครับ MS ตอนนี้ครับอยากได้อยากโดนมากๆครับเกมเมื่อกี้นี่ฟอร์มไม่แจ่มแล้วเท่าไหร่ครับขอปั๊มวงปั๊มคิวเพิ่มหน่อยครับ
เอาวะเอาวะทีมพี่ทีมน้องครับอย่าว่าพี่ซันอย่าว่าพี่ซันดิ
ลูฟี่ว่าไงครับเมื่อสักครู่แกซูม
อย่าว่าแต่พี่ซันเนี่ย
scope ไปเหมือนจะเห็นนะ เหมือนเห็นกับปอม 69เหมือนกันแต่ว่ากับปอม69แก
แข่งสดแข่งสดครับแข่งสด
search ยาพันยาอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้เหมือน PC จะไม่เอานะแต่ PC ล็อก 2 คนคืออะไร
เอาแล้วเช็คเลือดต่อด้วยตรงนี้ครับผมบอกเลยครับว่าตรงนี้ว่าโปเตโต้ครับผม
ยังไงฮะเหมือนจะขับมาช่วยหรือเปล่าครับสำหรับชัยสี่
มันกลางทาง
อะไรตรงนี้กลางทาง
มีเกี้ยวตรงนี้ครับ
ยังไม่กลางเท่าไหร่นะสำหรับทางนี้
ครับผม
เอาครับผมนะไมเซ็ตเอาครับผมอย่างนี้ทิมหินแน่นอน
กลับมารับแล้วตรงนี้ กลับมารับแล้วตรงนี้
โอ้โหแล้วนี้อุ้ยไม่รับฮะจังหวะนี้ชาร์จบ้านครับ
ครับแล้วทิมบ้านครับไม่ใช่ทิมหินธรรมดา
ส่งไปเอา 2 คน support ทางด้านหลังแล้วตรงนั้นเอาชัยสี่เข้ามาแล้วจังหวะนี้รอกระโดดเข้าหน้าต่างเห็นตรงนี้ก่อนเลยคอจัสตินไปจัสตินเจ็บมากๆเลยที่กำลังจะเข้าทางขวา
แกขับทิมบ้านครับผมนะเอาครับผมนะ PC จะงัดครับผม แล้วเนี่ยผมจัสตินโดนยิงฟรีจากออเรดี้ครับผม เอาครับผมแล้วชัยสี่น็อกโดนบูได้แล้วโดนเทรดคือโดนจัสตินครับออเรดี้น็อกลูฟี่ได้อีก 1 คนครับผมนะ
เข้าทางขวามาแล้วชัยสี่ไปตรงนี้มาได้แล้วจอดหนึ่งตัวแต่ว่าชัยสี่โดนบีบมาน้องดาวลงไปก่อนครับทางด้านจัสตินส่งชัยสี่มาเอาเลยที่ตามไปเก็บลูฟี่มาด้วยและกลางโคโนรูดแบบนี้จัสตินติดออเรดี้มาได้ครับตอนนี้ MS มีอยู่2 คนน้องดาวไป2 ไม่มีจังหวะได้ชุบด้วยฮะ
MS เสียเปรียบเรื่องคนครับ2 ต่อ 3ตรงนี้ผมแล้วเก็บงานไปก่อนสำหรับจัสตินครับชัยสี่ไม่รอดครับผมตรงนี้โอ้โหไม่ไหวครับผมนะ阿拉สก้าครับโอ้โห
เอาแล้ว PC ร่วมไปอีกหนึ่งโดยอีธานนะตรงนี้เข้าหัวไปครับผมแล้ว MS ครับ
เอาละครับผมนะกระปอมเหมือนจะมาช้าครับตอนนี้ครับเหมือนกระปอมนู่นครับ
ตอนนี้เขาให้เปรียบก่อนครับแล้วดูกับปอม 69 วิ่งไปนู่นแล้วครับผม
สำหรับ PC ครับผมนะตอนนี้เป็น 2 ต่อ 3หรือเปล่าโอ้โหแล้ว MS ชุบได้หมด
เหมือนจะถอยแล้วด้วยครับตรงนี้แต่ว่ามี阿拉สก้ามีออเรดี้อยู่โดนเคลียร์ครับโดนจัสตินรูดไปมีส่วน 阿拉สก้าตามไปเคลียร์ต่อ
น็อกก่อนเสียเปรียบก่อนแต่ไม่มีใครซ้ำครับ
แล้วบุกเข้ามาอย่างนั้นครับ ถ้าจะบุกเข้ามาอย่างนั้นจริงๆผมมองว่าควรจะต้องลงที่เดียวกันพร้อมกัน2คนกลายเป็นว่ากระจาย position
เฮ้ย ได้มา 3 kill ครับผม
ไม่ต่างอะไรกับการเข้าไปมอบทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งเลย
ตอนแรกคิดว่า MS เสียเปรียบเพราะว่าโดนน็อกเลยครับผมนะแต่ซ้ำไม่ได้หรือเปล่านี่ไม่รู้ครับผมนะทำให้เหลือคนเดียวสำหรับกระปอม
แล้วตอนนี้กระป๋อม 69คือโปเตโต้ของจริงเลยนะ ยิงแล้วกลายเป็นของจริง ครับ วิ่งเข้าไปชาร์จแล้วแหวกเป็นงาช้างเลยครับจังหวะนั้น
นะครับ
ครับผมตรงนี้
อะไรครับเนี่ย
ตัดมาเบคอนโอ้โหขวามือที่อีโวทั้งตี้ คุณน่ะกำลังกระโดนเสือขย้ำนะตรงนี้นะ
ขอบคุณ 5,000 ดวงครับ
สำหรับลูกหมูตรงนี้ เควินน่ะก้มหน้าก้มตาแล้ววิ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าอย่าหันหลังกลับ
ครับผม
ข้างๆนี่แบบเมินได้เมินตรงนี้เพื่อนนะ
เกมหน้าผมไม่เติมจริงๆ
เควินแบบเควินไปเค
ไม่เจิม
5,000 ดาว
วินอย่าหันมาเด็ดขาดนะ ต่อให้ใจเนี่ยอยากแพ้เอาไอ้วอลแค่ไหนก็อย่าหันมานะเควินนะ
กูตาฝาดไปเนี่ย
แล้วประเด็นจะไปล่อสายตาไหมฮะแบบนี้จะวิ่งที่ไม่ได้โอ้แต่รอด
รออยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนิน
ก็เลยจะบอกว่าแกวิ่งก็ไม่ได้ทีเดียวปลอดภัยอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็หลบไปได้
ครับผมไม่แน่กัดมาที่หนึ่งนะ
ขอบคุณพี่วามาครับผมสำหรับ 5,000 ดาวครับ
อย่างนั้นก็คือผมจะเจิมเกมหน้าแต่ถ้าเกิดเกมนี้เบคอนไม่กลับมาที่หนึ่งผมไม่เจิม
ครับผมไม่คุณทำให้มันเป็นกิมมิคของรายการต่อไปสิมันคือสนุกดีเนี่ยพอคุณเดาอย่างนี้แล้วมันพลาดอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันก็กลาย
โอ้โห ทำตัวไม่ถูกเลย ทำตัวไม่ถูก
อ๋อโอเค
เป็นสำนักคุณละ
เลยยัดขี้
มันจะกลายเป็นสำนักคุณแล้ว
มันกลายเป็นว่าโอเคไบโตเจิมทีมไหนอาฉีกทีมนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผมมันจะกลายเป็นสำนักคุณแล้วตรงนี้
มีใครเกทับมาอีกไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เอาให้มันเป็นสไตล์ตัวเองไว้ตรงนี้
ก็ตามนั้นครับใครอยากสู้กับพี่วาวานะครับ
ได้งั้นเกมหน้าผมจะเจิมอีก
ครับ
ครับผมสรุปอ่ะที่16 อีกทีนี้ได้ 12ครับผมขอไปด้วย
ขอบคุณมากครับ สำหรับ 5,000 ดาวแล้วก็อีก 100 ดาวจากพี่วานะครับผม
บอกเลยนะตรงนี้นะจบไวแล้วก็
ขอบคุณมากครับพี่วาครับ
โมชิกอนน่าจะเอาเล่นอยู่มี
โอเค
FW มีปิ่นโตทางด้านหน้า
มา เรามาดูเกมกันต่อครับ
ครับผมตาหน้าที่ถ้าโดนอย่างนี้ผมบอกเลยนะว่าไปถล่มเพจไปโตนะ
มีใครจะเกทับไหมฮะ โอ้ my god
สแปมรัวๆ
โอ้โห
สรุปไม่พอกดไลค์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
อะไรวะเนี่ย
ครับผม
ฝากด้วย search ไม่เจอ search ไปตัวเพลงง่ายๆ
ครับผม โอ้โหนี่ผมขายยับเลยนะผมขายแม้แต่แบบเพจคุณซีน่าเพจไบโตเพลงแล้วก็เพจลูกพี่เมฆโอ้ผมลืมขายเพจตัวเอง
บัง คนถามหาบังเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวผมไปขายบ้านแป๊บเดี๋ยว
ไปกดกันได้รู้สึกจะเป็นเพจ
ครับผมเดี๋ยวต้องดูครับว่า CGG
ล่าบัตรใช่ไหม
ครับผมใช่
จะอยู่ตรงไหนแล้ววงจะเข้าข้างไหม
ภาคกันมากี่ปีแล้ว
ถ้าวงไปตรงแบบตรง MS อย่างเงี้ยตรง
ถ้ามีภาคมา
ดูวงตรงนี้ว่าจะบีบไปไหนคุณต้าคุณคิดว่าตบซ้ายตบขวา
เซเวียอย่างเงี้ยเล่นยากมาก นะเพราะเรา move เราต้องผ่านหลายทีมมากครับถ้าวงมาขวาเราเนี่ยได้เปรียบและวงไปนู่นครับ
ตบกลางครับตบกลางนะ ตบกลางคือนี่ไงโอ้โหตรงด้วยก็แต่ครอบสองเกาะท่านผู้ชม
แต่เข้าได้อยู่ครับตรงเนินตรงเขาตรงบ้านเขียวตรงโรงเรียนเราทิ่มได้
ตรงนี้ผมว่ายังไงก็ตกขวาครับดูจากแผนที่นะก็คือไปเกาะ ผมว่าบราซิเลีย
นะครับผมนะยังถือว่าเข้าวงได้อยู่เพราะว่าซ้ายมือเราไม่มีใครนะซ้ายแบบใกล้ๆไม่มีใคร
ก็คือไปฝั่งบราซิเลียใช่ไหม แล้วบราซิเลียคนอยู่เยอะด้วยมันจะเดือดเอานะท่านผู้ชม
ขอบคุณพี่วามากครับผมนะสำหรับ
มากๆด้วยอ่ะ
5,000 ดาวแล้วก็ขอบคุณอีก100 ดวงขอบคุณครับ
เดือดแบบในจังหวะที่ 10 กว่าทีมอยู่รวมกันนะผมมั่นใจว่าคนอยู่เยอะมากๆเดี๋ยวดูเกากันให้ทันนะเกมนี้ต้องฝากลูกพี่เมฆจับยายมองให้ดีๆด้วย
ขอบคุณมากเลยนะ อุตส่าห์ให้ตั้ง ชั่วโมงเพื่อเกทับ
ตา
ครับผมฝากลูกพี่เมฆจับย่ามองให้ดีๆด้วย
พันดวงก็ไม่มีใครเกทับแล้วว่ะเอ้ย
ครับผมปู่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่วา
จับ
ฉีกเลยตรงนี้
บังยอมแล้วเหรอบัง
จะเล่นปู่ต่อเลยได้
อย่าเพิ่งยอมดิบัง
เพชรดีเจลนี่
5,000 เนี่ยบังสู้ๆ
3ก๊กตรงนี้นี่ขึงกันนานนะเนี่ยเพราะออกไม่ได้เลย
ไม่ต่างอะไรจากเกมเมื่อกี้
นะครับเดี๋ยวต้องดูฮะว่าจะมูฟยังไงสำหรับ
คือ
CGG แต่ซ้ายมือสุดไม่มีใครพ
มันเกมเมื่อกี้เลยอ่ะมันแบบทรงเดียี่วกันเลยมาพื้นที่ที่แบบ
ซันคิดว่าน่าจะเข้าวงได้ไม่ยากครับ
บาดเยอะๆ
พรุ่งนี้รีแรงครับผมรีแรงครับ
มีกำบังเยอะๆอย่างเงี้ย
NGA กับ EVO ได้เปรียบนะตอนนี้สองทีมเขา3ตีเขาค้ำกันอยู่อะคือ
ครับ โอ้
ไม่มีใครออกจากบ้านได้เลยออกจากบ้านแล้วแบบโดน2
ของจริงว่ะ
อ่ะ
ตีลุมแน่นอนแล้วทางที่จะเข้าไปอ่ะมันเป็นทางที่ต้องผ่านบ้านทางนั้นด้วย
ครับ
ตัวดำ
เพราะอะไรฮะค้ำ
ครับผม
ครับผม
เกมเกิมตอนนี้ยังไม่ยิงกันก็ขออนุญาตแบบว่า ฉีกๆไว้หน่อยแล้วกัน
ชอบเป็นเนี่ยบังทอเลยเรา
เล่นมักไปหน่อย
CGG
เดี๋ยวแบบเขาให้หลักไปดิกก่อนล่าสุดนี่ไปอ่านคอมเมนต์มา
มูฟได้ครับมูฟล่างอย่างนี้รอดครับ
เป็นยังไง
โอ้โหด่าผมซะ
รอด
ด่าว่า
โอ้เล่นแต่พวกไม่
เหมือนจะพยายามเช็คกับผมนะกลัวบ้านเขียวจะมีคนครับพี่ทันดูจาก
สนใจเกมเลย ครับ
คุณพิมพ์ตอบกลับไปว่า
รายการมูฟนะ คิดว่าบ้านเขียวอาจจะมีคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะก็เลยตัดสินใจมูฟมาตรง
งามเห็นชอบงาม
ทำไมเราไม่ aggressive เลย
นี้ครับ
ไม่ได้
อาจจะยึดแบบแถวๆเนี้ยตรงเนินตรงป้อมอะไรเงี้ยฮะไปก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมคือ ผู้ที่รักของผม
คือพระเจ้าแหละ
โอ้โหแล้วขับไปรับหรือเปล่าหรือยังไง
ท่านผู้ชม
คือจะให้มานั่งพูดว่าแบบตรงนี้ครับเด็ดบูวิ่งแล้วเด็ดบู
ยังถือว่าอยู่ได้ครับผมขอบคุณครับผมสำหรับ 25 ดาวนะครับอภิรชัยขอบคุณมากครับ
กำมีดกำดาบแล้ววิ่งอยู่ตรงนี้หิวก๊อตนี่กำเคียววิ่งอยู่
ขอบคุณพี่ไวกับ100 ดาวด้วยนะ ทุกคนไม่ต้องแอดมา
มันดูที่บายทุกอิริยาบถผมบอกเลยว่า
เฮ้ยอย่าแอดไปดิแอดพี่วาไปทำไมเนี่ย
ลูกค้าเนี่ยท่านผู้ชมคือพระเจ้านะ
เอาวาคนแอดเยอะมากทีนี้ขอบคุณมากครับพี่วา
แต่พระเจ้าก็หลั่งเลือดได้ ไม่เป็นเลือดกำดาว
ปวดหัวเลย
เลือดกำดาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหใจคอไม่ดีเลยตรงนี้
แบบอาจจะแบบเลือดกำดาวแตกอะไรเงี้ยฟันหลุดอะไรเงี้ย
เอาละถ้า
หมื่นดาวพอไหมพอ
คุณเล่นเวฟันแบบ
ส่งหรือเปล่านะอีกเรื่องนึง
คุณแบบถึงขั้นฟันหลุดเลยเหรอ
ไม่หมายถึงแบบถอนฟันอะไรเงี้ยก็หลั่งเลือดได้
นะฮะ
คุณคิดไว้ไหมว่าถ้าไปงานออฟไลน์จะเอาตัวรอด
ครับผม
ผมไม่ไป
ครับผมไม่พากกันนะ
ผมคิดไปแล้ว เอ็มเอตรงนี้ฮะคือจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยทางด้านของ CGG มิตี้เบอร์7จากอยู่ทางด้านหน้าแหละแต่กล้องตัดไม้ดู MS ตรงนี้กับซาซาท็อปซีเครตก่อนครับปะทะอีกรอบนะต่อเนื่องมาจากเกมที่แล้ว
แล้วตรงนี้เคาะไปครับผมน่าจะได้ใจพอสมควรจากการที่ปะทะมาล่าสุดแล้วตัวเองรอดมาได้แล้วเก็บไปถึง3
ขอบคุณอีก 100 ดวงจากพี่วาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับพี่วา เครื่องค้างนะ
กลางโคโนกล้าเล่นมากที่ทางตรงนี้กลางโคโนดู position ชาวบ้านชาวช่องก่อน
เฮ้ยแอดไปเยอะดิคน ดูใจเย็นๆ
คืออยู่ไฮกราวอยู่แล้วครับยิงเก็บไปได้สบายๆครับอยู่ที่ว่าจะเล่นต่อหรือเปล่า
เห็นสาวหน่อยไม่ได้พวกนี้ แหมมันร้ายจริงๆขอบคุณมากครับพี่วา
ต้องรอดูวงถัดไปครับแต่ผมว่าน่าจะมาบราซิเลียนะดูจาก วงและการคาดการณ์จากการฆ่ามันเกิดมา 30 ปีตรงนี้ครับผม
นะครับเดี๋ยวต้องดูฮะ CGG ยังอยู่ในวงครับผมตอนนี้ 12 ทีม 40อะไรครับผม
ต้องฮะ อายุคุณยังไม่ถึงเลยนะครับผมยังจะถึงนะ
คือคนเนี่ยถือว่าเยอะอยู่ทีมก็ยังถือว่าเยอะอยู่ครับเพราะ
ปีนี้ 22
ตีนกาผมขึ้นนู้
ว่ามีตี้เศษ
ยับเยินกับเมืองทวง
อย่างทีมที่ 8 เนี่ยก็มีตี้เศษนะครับเพราะว่างัดแพ้มา
อย่าทำงานเยอะสิเรา
เพื่อปากท้องแหละ
นะครับ
ทุกวันนี้ทำงานเหมือนรักษาตัวเองนะครับผม
ต้องดูครับว่าถ้ากลางวงเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า
ไม่ได้เอาลงเอารวยไปใช้อะไรแล้วล่ะ
เพื่อปากท้องเพื่อปากท้องคำเดียวเลย
ใกล้ๆเรามี EVOS นะทุกคน
ครับผม
มีลูกต้องเลี้ยง
ถ้าเราจะ move มันมี
อ่า
ผมลูกหมา
EVOS นะครับที่เราต้องผ่าน
ครับผมไป
ชิม
นะครับครับ JZ มาขวามือ
ไปบ้านเกิดทอง
โอ้โหแล้วเป็น
เอาแล้วตรงนี้ครับผมนะจัสซินไม่ไหวครับ
ซิลโดนจัสตินปาระเบิดเคลียร์ตรงนี้
เออ
เพราะจัสซินเป็นคนเคลียร์ครับผมนะแล้วเป็น
ตอนแรกผมทายเพนซิลใช่ไหมตอนแรกที่จะเชียร์
MA ด้วยครับที่เคลียร์ทั้งตี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เปลี่ยนมาเบคอน
โอ้โหเรียบร้อยไปครับผมนะตอนนี้เหลือ11 ทีมครับ
ดีนะผมเบรกเอาไว้ก่อนว่าแบบเขาเก่งทะเลทรายนะ
ไม่งั้นจบ12แน่นอน
ครับผมแล้วดูสภาพเบคอนตอนนี้เหลือคนเดียว
ครับผม ขอบคุณอีก 100 ดวงครับ
ก็คนนี้แม่นเหมือนกันนะคุณไว้นะผมบอกจริงคุณพีซีนี่ตอนแรกแบบไปแล้วมาเบคอนเหลือคนเดียว
พี่วา พี่วาบอกพี่วารับแค่ลูกแคนนะครับสำหรับเพื่อนนะฮะ
สำนักนี้นี่บอกเลยว่าของจริงจัดๆนะ
ถ้าอยากเข้าแคนครับผมพี่วาเป็นหัวแคนพี่ทันนะเผื่อใครไม่รู้
งานออฟไลน์นี่ถ้าคุณเจอขึ้นมานี่สวนเลยนะถ้ามีแบบกิจกรรมให้เล่นในงาน
พี่วาเป็นหัวแคนพี่ทันสาขา 4นะ มาสมัครกับพี่วาได้
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรรกะแล้วผมจะเลือกเจิมทีมที่ผม
ใครอยากเข้าแคน นะครับสวยและใจดีมากครับเนี่ย
ไม่คิดว่าผมจะเชียร์ อย่างนั้นอาจจะมีโอกาสได้เป็นที่หนึ่ง
ครับผมนะ e-vote เหมือนจะเช็คด้านล่างด้านล่างมี CGG ครับแต่เราอยู่ได้นะเว้ย
สรุปอะจบเร็วกว่าเดิมอีกลงมาปืนเปิดไม่ต้องได้ทีนี้โดนยิงร่วงไปหมด
แล้ววงมันบีบ
ถ้าหลังเราไม่มีใครอ่ะแต่ต้องดูว่าจะฆ่าแบบจะกล้าเข้าไป
ครึ่งน้ำด้วยครับ คือตอนนี้ถ้าเกิดตบไปฝั่งนู้นผมว่าสนุกนะตบไปฝั่งอีกเกาะหนึ่งเลยอะ
move ตรงนั้นหรือเปล่า
เอา
นะครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนชานชาลาเหมือนรออะไรสักอย่างนะครับตรงริมน้ำอ่ะ
แล้วถ้าไม่จบบาซิเลียอย่างนี้ บริเวณขอบบาซิเลียน่าเล่นมากเพราะว่ามันเป็นเรือที่มันกำลังจะลงไปข้างล่าง
นะแต่ข้างหลังสามารถยิงเราได้ครับแต่ถ้าข้างหลังไม่มีคนเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าไม่มีคน
แล้วบาซิเลียคนอยู่มันเยอะมากคุณจังหวะที่จะแห่กันเข้าวงนี่แหละ
อยู่ได้นะครับสำหรับ CGGG ฮะ
ตัดกันได้เยอะครับ
นี่เกม2
อันนี้ซา
เนี่ย
แล้วตรง
ซ่าโดน
แบบนี้
นี้มีประเด็นซาต้าทอมที่เขตดาเรนที่ผมน็อกสเมลแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
ดาเลน มาสะบัดไปแต่ว่า damage มันไม่ได้มาจากดาเลนคนเดียวฮะปืนกลมาแบบเต็มที่เลยเก็บซามาเอลไปได้ก่อนพยายามกลาง
e v o t มีประเด็นตรงนี้ผมนะ 3 ทีมครับคุณผู้ชมครับในอีโวโจนั้นน็อก JL ครับผม
ice wall นี้นะ ice wall มันทันทนได้ไม่นานครับโจนาตามมาเก็บจำกอตรงนี้แล้วดาเลนเก็บแดมซี่
ซาซ่ายิง New Gen X ครับผมคุณผู้ชมครับ
น็อกดาวน์ไปแคปเปอร์ไปหลบอยู่หลังต้นไม้ตรงนี้ยังไม่เป็นอะไรแต่มีคนวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วครับเจเจเก็บซาต้าสต็อปคืนมาได้ด้วยหนึ่งคนฟ็อกเอ็นตามไปเก็บแคปเปอร์สวนมา
แล้วยังไงตัวนี้เราสต็อปไม่ไหววิ่งไปโดนน็อกคืนครับผม New Gen X ครับ แล้วอีโวโจนั้นน็อกเพชรอีจาก JL ครับผม
ฟ็อกเอ็นรอจังหวะเล่นอยู่ครับแดมซี่นอนกองอยู่นั้น
เอาละครับผมคุณผู้ชมครับเดอะเก็ตได้ JL โมชิมาครับผมนะแล้วนี่ครับผม JL โดนอีโวเก็บทั้งตี้ฮะ
ไอวอลนี่ไอวอลชาวบ้านครับด้วยไม่ใช่ไอวอลตัวเองต้องขอเก็บคิวก่อนนะฟ็อกเอ็นแล้วชูคิวฟีดขึ้นแอตเกอร์ตามไปเก็บมาแล้วฟ็อกเอ็นเก็บแคสเปอร์จบไปครับ
โอ้โห
JL จบอันดับที่ 11ไปก่อนตรง
เอาละฮะคุณผู้ชม10
ใช่ครับ
นี้ครับผมซาซ่าครับแล้วอ้าวแอคแท็กเกอร์นิวเยียไปอีกหนึ่งครับตรงนี้
ทีมตรงนี้เราแอคแท็กเกอร์น็อกครับผมแล้วเก็บงานนิวเยียครับ M79
M79 ครับเริ่มจังหวะที่จะปะทะกันแล้วเพราะวงมันบีบเข้ามาแล้วมันเป็นขอบวงที่ทุกทีมต้องแห่แหนกันเข้ามาครับ
ครับผม MS อยู่ด้านล่างของซาซาเอาแล้วยิงเปิดอย่างนี้ครับ
ตรงนี้มุมไม่ดีเท่าไหร่ครับพี่ธานยังพอยิงได้อยู่แต่ว่ามันเป็นมุม
คิดอะไรอยู่ครับผมเพื่อนยังไม่เข้าวงนะอีธาน
slope ที่มันยิงไม่ได้เลย
เพื่อนยังไม่ได้เข้าวงครับยิงเปิดอย่างนี้ซวยนะฮะผมบอกก่อน
อีธานครับเสยขึ้นไปข้างบนครับอีธานใจเย็นๆนะอีธานเพื่อนอยู่ข้างหลังอยู่เลยนะอีธานโดนบูบอกว่าโอ้เอาพันยาที่ได้
ใช่ครับเพื่อนอยู่ข้างหลังอย่างนี้เพื่อนจะโดนดักเอานะครับ
โดนบูยังเล่นอยู่ในวงอยู่เลยแล้วออสการ์น็อกดาวน์ลงไปแล้วครับแล้วนะฟอกเอ็นไปเหมือนกันโดนยิงมาจากอีกมุมหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะเป็น MS หรือเปล่าครับเป็นอีธานนะอีธานรอตัดนี้แล้วลูฟี่
โอ้โหอีธานครับโอ้โหแล้วอีธานน็อกฟอกเอ็นครับผม โอ้โหแล้วลูฟี่โดนดักนี่ครับผมนะมันจะโดนดักครับเพราะว่าตัวเองอยู่ในวงแค่คนเดียวครับที่เหลืออยู่นอกวงกันหมดครับ
จังหวะเรื่องนี้คือพื้นที่อะซาซ่าได้เปรียบกว่า แต่จังหวะการยิง MS เหมือนจะดีกว่าแท็กเกอร์ตามไปเก็บหน้าของเคนมาโดนบูจังหวะที่วิ่งเข้ามาจากวงตรงนี้กลางคนโนไว้ที่ยื้อชีวิตครับเจเจตามไปเก็บฮาร์ดี้มาเควินสวนเก็บหน้าเจอซ่าคิวได้ด้วยเจเจจบดับติดไปก่อนนะจะตีนเข้ามาเก็บฟอกเอ็นตรงนี้ระเบิดใส่ทางหน้าซาซ่าไปเควินยิงสวน
เหมือนจะตัดสินใจไม่ค่อยดีแล้วโดนบูครับผมนะต้องรับชะตากรรมไปแล้ว CGG ผมนะโดนนิวเจเอ็กแล้วสวนคืนโดยโมโม่ครับผมนะเก็บทางด้านของนิวเจเอ็กจบไปครับ น่าจะดึงได้แล้วเบคอนจบอันดับที่9 ครับผมนะโดนทางด้านของ e v o e Sport ได้ไปครับผม
แล้วตรงนี้เควินโดนหน้าของแลมโบ้สวนกลับไปด้วยแล้วจัสตินตามมาเก็บฮาร์ดี้ตรงนี้ไป
จบอันดับ9ไปครับผมเป็นที่ทางตรงนี้
MS เจอทางด้านของซาซาท็อปซีเครตครับผมนะตรงนี้ครับผม
แล้วควอตาคิวเด้งขึ้นมาครับเป็นฝีมือจัสตินเจอซาคิวจบอันดับ8 ไปเสียใจพี่เมฆด้วยครับแล้ว
แล้วเจอซาคิวจบอันดับที่ 8 ครับผมนะโดน FW Sport แล้วปิโตเคมิงจบ
หน้าซาซ่าลักกี้น็อกดาวน์
top 5
ครับ
ครับผมตรงนี้ครับผมบอกเลยว่าลูฟี่นี่เอาจัดเหมือนกันนะจังหวะยิงช้อนเข้ามาอย่างนี้ครับผมแต่สุดท้ายครับดาเลนมุมยังคงสวยกว่าอ้ย่างต่อเนื่องแล้วโจนะไปได้ฮาร์ดี้มาเข้าหัวตรงนี้สุดเฉียบสไนเปอร์ยังคงเอาเรื่องอยู่ครับ
แบบงงๆสำหรับ CGG แทบไม่เห็น CGG เลยครับเกมนี้ แล้วฮาร์ดี้โดนนะโอ ยอีโบสครับอีโบสกำลังจะเจอกับ CGG ครับ
ดาเลนยิงกดนะครับจังหวะนี้ยิงกดไม่ขึ้นจากเนินมานะซาซ่า
ตรงนั้นมันอยู่ใกล้กับอีโบสอยู่แล้วครับผม
พื้นที่สวยกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าไมเซ็ตก็
แต่อย่างน้อยเราการันตี top 5 แล้วฮาร์ดี้น็อกสวนไป
แกตั้งใจที่จะสู้
ครับผมฮาร์ดี้ได้เดอะคูดมาก่อนครับแล้วโจนะได้ฮาร์ดี้คืนกลับไปแล้วเดอะเกตได้ตัวของเดอะคูดออกไปก่อนครับตรงนี้เหลือเพียงแค่การน็อกดาวน์เท่านั้นครับ
แล้วฮาร์ดี้โดน trade คืนโดยโจ้นะครับผม แล้วมาชาร์จครับผมนะสำหรับ e โบสอีสปอร์ตเดดบูโดนทางด้านของเดอะเกตน็อกครับ
มาชุบเดอะคูดก่อนครับ CGGG อยู่ข้างหน้าเดอะบูแกมาเล่นแยกคนเดียวลึกครับเดอะเกตเก็บไปได้1 คิว
สวยเลยครับผมนะ CGG เหลือ 2 คนแล้วทางด้านของ e โบสเหลือ 4 คนครบครับ เหมือนเราทิ้งไว้ตรงนี้2 คนแล้วก็ให้อีกอุ้ยเหลือ 3 คนนี่
แล้ว อย่าบอกนะว่าจะเป็น double นะตรงนี้แล้ว CG เคาะเคาะเคาะครับผมบอกเลยประตูแข็งเหลือเกินครับเคาะไม่เข้าตรงนี้
อย่างนี้มีโอกาสครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้มีโอกาสครับโมโม่ครับผม
รถสปอร์ตเคาะไม่เข้าไปเคาะรถกระบะแล้วมันจะไปเข้ายังไงเจ้าพระคุณเอ้ยเดี๋ยวคูตรงนี้โดนเคาะเข้าไปเกือบจะล่วงเหมือนกันแล้วเรียบร้อยเลย
แล้วตรงนี้ยังไงไม่ตายครับเดอะครูซครับผม แล้วนี่ครับฮิวก็อตน็อกเดอะครูซได้ครับ
ไปโดนทางหน้าอยู่ก็ยิงมาจากระยะไกลครับ
ระเบิดมาโมโม่ปักไอ้บอลไปก่อนครับผมนะโดนไหม
แล้วระเบิดลอยมาโมโม่ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างการโคโนกันไว้ด้วยครับมีคนเล่นอยู่บนสะพาน
อย่างนี้ไม่โดนครับ 3-3 CGG กำลังจะเจอกับด้านของ e v o t e-sport ครับคุณผู้ชมครับ
แลมโบ้ต้องเข้าไปตัดก่อนแล้วเดอะเกตดวลตรงนี้กับทางด้านของโมโม่ปาระเบิดมาก็ยังไม่โดนเดอะเกตครับ ขึงกันอยู่ขึงกันอยู่อยู่ก็อยู่ใต้สะพานคนหนึ่งโจ้นะพยายามจะตัดแล้วมีแลมโบ้ตามเข้าไปด้วยบากี้ตรงนี้เก็บมาได้โจ้นะฟรีเลยครับ
เอาครับผมนะได้เวลาแก้แค้นให้เพื่อนครับแล้วแลมโบ้ยังไปน็อกซาซ่าจากฝั่งนู้นได้ครับ
ครับผม
ฟรีที่จะจ่าย damage ตรงนี้มา
โอ้โหเหมือนเราไม่มีความหมายไม่มีตัวตนครับ e v o t
เดอะเกตเข้ามาล้อมข้างหลังต้องตัดให้ได้จังหวะนี้เหลือโมโม่
วิ่งขึ้นด้านบนครับผม CGG อยู่ด้านล่างครับ
แต่ว่าก็ยังเหลือกัน3คน
ผมบอกเลยว่าทาซาลักกี้เมื่อกี้บอกว่าก็ตีกันไปสิมาสวนอะไรผม
เอาครับผมแล้ว 4 ทีมอย่างนี้ติด top ครับบารมีเสื้อผมเองฮะ
แล้วท็อปซีเกตหายไป5 คนตรงนี้ครับโดนทางด้านสต็อปตัดไปครับสต็อปโดนคิวโดย FW นั่นเอง
นะผมนะผมไม่อยากจะขิงว่าผมใส่เสื้อมาฟอร์มเลยดีฮะ
เอาแล้ว FW มาเงียบๆ
ใครบอกว่าผมใส่เสื้อแล้วฟอร์มจะแย่ไม่มีนะฮะ
ศัตรูเรียบนะครับตรงนี้
ไม่มีนะฮะตรงนี้
เราจะเป็นสิงเจอเสือเสือเจอสิงว่าจะมี CGGG ตามมาหรือเปล่ามุมไม่ดีครับ CGG
แล้วแลมโบ้น็อกครับผมตรงนี้ได้ไหมยังไงยิงฟรีแล้วโดนสวนครับซาซ่าช่วยยิงครับผมนะ
กลับตัวก็ไม่ได้ฮะกลับตัวเข้ามาแต่ใต้สะพานมีคนรอดักนะด้านหน้ามีลูฟี่รอตัดอยู่
เฮ้ยขออภัยครับผมเป็นทางด้านของ Mindset ครับ
FW อยู่ทางด้านหน้า
ฝั่งนู้นเป็น FW Sport แล้วฮาร์ดี้ไอบอลหมดไม่รอดครับผมนะลูฟี่ด้านบนด้านหลังมาครับ
ด้วยครับรอยิงตรงนี้เจ้านะ ดูอยู่ขอนิ่งๆขอ1เม็ดลูฟี่ตามเข้ามาแย่งไม่ได้ฮะจังหวะนี้เจ้านะ
โอ้โห แล้วลูฟี่ที่อย่างโล่งเพื่อนโดนไปก่อนตรงนี้ลูฟี่ครับผมแบ็ค
โอ้โหเราโดน2 ทางแล้วนี่ครับผมนะสวนคืนด้วยเดอะเก็ตครับผมนะเราเรียบร้อยเก็บงานไปฮะ
มาแล้ว WQ โดยโจ้นะครับ
7 kill ครับผมตรงนี้สำหรับ e v o t e-sport ครับแล้ว CGG ครับเหลือคนเดียวเนียนเนียน
เดอะเกตตามไปตัดโมโม่มาด้วยครับเหมือนจะจบไปแล้วนะ CGGG เหลือ 4 ทีมที่ต้อง
เหลือ
เนียน
ตัดสิน
อยู่
เนียนเหรอฮิวก็อต
ยังเหลืออยู่คนเดียวมานอนหมอบอะไรเนียนๆตรงนี้กับเพื่อนไปนอนดอหรือเปล่าแล้วโบก็ไปตรงนี้แล้วอยู่ก็กลับมาจะตายแล้วเสีย
เนียนเนียนไม่เนียนครับไม่เนียนอย่างนี้จบที่ 4 ครับผม
โจ้นะเกมนี้ครับผมบอกเลย
โอ้โห
ยิงไม่หยุดไม่หย่อนผู้ชายคนนี้
มาเลยครับ e v o t e-sport ครับผมนะ 3 คนครับแล้วอีธานน่าจะยอมตายวงแน่นอนครับผมนะจะเป็นการชิงกันระหว่าง
คือพอเจ้าน้ำฟรีในเรื่องการจ่าย damage แล้วน่ากลัวมากๆอีธานก็จะไม่ตายเลยครับ เหลือ3 ทีมตรงนี้ W ต้องเปิดใส่แลม
โดนแล้ว
MS ครับผม
โบ้ก่อนเดอะเกตน็อกดาวน์ไปยังมีโจนะแต่โจนะจะโดนอีธานตัด
นะครับผมตรงนี้ครับยังไงครับ FW Sport เจอแล้วโอ้โหแล้วโดนสวนมายังไงครับผมตรงนี้ครับ
ไหม อีธานอยู่ทางด้านหน้าเลยเห็นโจนะขึ้นเต็มๆครับตรงนี้เสียไปด้านสิงแลมโบ้เข้าไปเก็บทางด้านบาบาเทสมาได้ก่อนนะ
2-2 หรือ 2-1ครับ 2-2นะตรงนี้
น็อกดาวน์ด้วยการยิง headshot เข้าไปแล้วโบ้โดนต่อเนื่องตรงนี้ทางด้านของแบงแบง
FW แล้วน็อกคืนเอาครับ FW ได้เปรียบนะฮะแต่เหมือนชุบกันมาได้ผมนะตรงหลังหินครับ
สวนกลับมาโจนะไปก่อนแบงแบงกลับมาด้วยแล้วขอเก็บ kill ก่อนนะเบล
แล้วสวนคืนตรงนี้ครับผมนะเป็น 2-1 เป็น 1-1 ครับต้องวัดใจกันโจ้นะกับฟุก TH
ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะได้อีโวตได้ Booyah หรือเปล่าแต่ว่าขอตัดเกียร์แลมโบ้และเดอะเกตน็อกดาวน์ด้วยโอกาสที่ฟรี
เอาแล้วชุบไหมจังหวะนี้ยังชุบได้อยู่นะ
ครับผม แล้วเหมือนจะมาชุบเพื่อนก่อนครับแล้วด้านล่างก็ชุบเพื่อนเหมือน
กลับกันครับตรงนี้ครับโจนะ
2-2
กันฮะ
เอาแล้วชุบมาได้ทั้งคู่แล้วเขาชุบเสร็จก่อนอย่างนี้แล้วกลางโคโนมาผมบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอนต้องทิ้งเพื่อนแล้วเดี๋ยวโจนะคนเดียวโจนะเริ่มคัดกลับมา
ถ้ามีระเบิดได้เปรียบครับผมแล้วเจาะไอ้บอลยังกด skill แล้วอย่างนี้ต้องทิ้งครับ 2-1 ครับผมนะ e v o โจ้นะจะเจอกับ
โจนะมีปืนอะไร
เอาแล้ว
ไหม
FW Sport ถึง 2 คนครับ
M79 มีไหม
ไม่มีครับผมตรงนี้โจนะบอกว่าโอ้โหบนล้วนๆครับตรงนี้
ถ้ามีระเบิดซวยครับโจนะแต่ถ้าไม่มีต้องวัดกันแหละ
M8 นะตรงนี้
สไนเปอร์มีนะโจนะ
ฮะคุณผู้ชมครับ
เก็บไปแค่คนเดียวจังหวะคนมือด้วยที่สองแล้วโจนาทำได้ครับ
ยังไงโจนะโดดยิงแล้วเป็นโจนะครับ
คลัชกลับมาตรงนี้เจอ2คนโจนาไม่ถอยครับแล้ว1 ต่อ 2โจนาคลัชได้ครับ
2-1 เอาไม่อยู่ฮะ
double แชมป์จาก EVOS Esports ตรง
โอ้โห
2 แชมป์ติดสำหรับ EVOS ครับ
นี้แล้วคนเดียวเก็บไป7 kill เจ้าเป็นคนหนึ่งช่อง
แล้วจังหวะไซเปอร์สวนขึ้นไปบริเวณเนินตรงนั้นน่ะ
คือจังหวะในเกมเนี้ยเราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่สำหรับ CGGG นะต้องบอกเลยว่าเราไม่ค่อยได้เห็นแบบจังหวะบวกจังหวะยิงที่เราได้คิวมานะแต่นะครับที่แน่ๆคือใกล้ๆเรามี EVOS ครับผมนะเราก็มูฟมาแล้วเราก็งัดกันนิดนึงแล้วเสียไปคนนึงก่อนนะตอนแรกเหมือนจะล้มไปแล้วแต่เราชุบได้ครับผมนะเป็น3แล้วเรา trade ขึ้นมาเหมือนกัน นะครับผมนะเรายังได้ทางด้านของเดอะคูดมาเหมือนกันสำหรับ CGGG ครับผมนะแต่สุดท้ายก็ไม่ไหว นะครับฮาร์ดี้วิ่งไปก็โดนทางด้านของ MS ยิงเป็นลูฟี่ครับตรงนั้นนะผมนะยิงไปนะผมนะจะวิ่งกลับก็ไม่ได้อีกนะครับผมนะทำให้เราเสีย2คนแล้วเหลือคนสุดท้ายเป็นหิวก๊อตนอนกด skill แล้วนอน นะครับไม่พ้นสายตาของ EVOS เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ตรงนั้น นะครับผมนะก็อย่างน้อยติด top ฮะอย่างน้อยอันดับที่4สำหรับ CGGG ถือว่าดีมากครับถือว่าดีมากเห็นไหมเฮ้ยฟอร์มดีกว่าเกมที่แล้วนะฮะเพราะพี่ทันใส่เสื้อไง แต่ต้องชมความยอดเยี่ยมของ EVOS Esports นะครับแล้วก็ต้องแบบชม skill play ของผู้เล่นด้วยครับจังหวะ 2-1 ก็ยังเอาไม่ลง นะฮะพี่ตันคิดว่า FW น่าจะเสียดายโคตรๆนะครับผมนะคนเยอะกว่าแท้ๆแต่แบบ โอ้โหเสียเปรียบทั้งที่ถ้าใจเย็นกว่านั้นนะฮะวงอ่ะมันตีขึ้นไป วงอ่ะมันตีขึ้นไป นะครับคุณผู้ชมครับ ก็อาจจะใจร้อนไปนิดนึงนะครับผมนะก็ทำให้เสียไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับ